พร้อมจะอิ่มบุญอิ่มใจกับเทศกาลกินเจปีนี้กันแล้วหรือยังครับผม ถ้าพร้อมแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมนูที่ทำง่ายๆมานำเสนอกันถึงหน้าจอที่บ้านคุณเลยครับ รับรองว่าทำง่ายจริงๆกับเมนูฟองเต้าหู้ห่อทรงเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ เริ่มจากใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปครับ แป้งมันสำปะหลังครับ แป้งเท้ายายม่อมครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลยนะครับ เกลือครับผม พริกไทยครับ ไชโป๊หวานครับ เห็ดหอมแช่น้ำแล้วหั่นชิ้นพอดีคำครับ ถั่วลิสงต้มครับ น้ำเห็ดหอมครับ น้ำมันพืชครับ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันสักนิดหนึ่งนะครับผม จากนั้นก็ใส่เผือกที่เราขูดฝอยแล้วลงไปครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วพักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีครับตอนนี้เราจะมาเตรียมตัวฟองเต้าหู้กันครับ ฟองเต้าหู้แบบนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับ ตามตลาดนี่ยิ่งง่ายโดยเฉพาะแถวเยาวราชมีเยอะมากครับคุณผู้ชม อันนี้เราก็จะใช้พรมน้ำเล็กน้อย เรียกว่าทาทาก็ได้ครับ ถ้าเกิดฟองเต้าหู้ยังไม่เปียกน้ำนะครับ จะห่อยากจะขาดแล้วก็แตกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลางได้เลยครับ พอประมาณนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเผือกจะไม่สุกตอนนำไปนึ่งนะครับ ม้วนเหมือนปอเปี๊ยะได้เลยนะครับครับม้วนหนึ่งทีแล้วก็พับขอบสองข้างเข้ามาครับนั้นจับแน่นๆนะครับคุณผู้ชมพยายามม้วนให้แน่นนะครับ จะดูน่ารับประทานมากขึ้น แบบนี้เลย อืม นำวางลงไปในหม้อได้เลยนะครับสี่ชิ้นสบายๆครับ จุได้แน่นอนนะครับหม้อของเราไม่ต้องห่วงเลย หลังจากนั้นนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวงครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมข้าวผสมครับ กดแค่ปุ่มเดียวง่ายๆแค่นี้เองครับ หม้อหุงข้าวอุ่นทิพย์ SHARP คอมพิวเตอร์ไลท์ใบนี้นะครับ นอกจากจะหุงข้าวได้สารพัดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวย ข้าวกล้อง ข้าวเหนียว ข้าวต้ม ทำโจ๊กก็ได้ และก็ยังตุ๋นได้อีก แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ สามารถทำเค้กได้ด้วย ครบครันแบบนี้นะครับ เหมาะกับครอบครัวสมัยใหม่จริงๆครับ พอไฟขึ้นที่ปุ่ม warm นะครับ แปลว่าได้เวลาความอร่อยแล้วครับ โอ้ หอมมากๆคุณผู้ชม ยกออกมาง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพราะว่าที่จับไม่ร้อนแน่นอนครับผม มาชิมกันเลยนะครับผม ร้อนๆใหม่ๆแบบนี้กับน้ำจิ้มนะครับซีอิ๊วหวานกับน้ำส้มสายชูเติมพริกเพื่อเพิ่มรสชาตินิดหน่อย แค่นี้รับรองว่าอร่อยแล้วครับผม อื้อหือ ถูกใจสายกินเจแน่นอนคุณผู้ชม อร่อยมาก ฟองเต้าหู้หนึบๆกับเนื้อเผือกนุ่มๆ น้ำจิ้มรสชาติเข้มข้นตัดกันมีความหอมจากเห็ดหอมเล็กน้อย ถั่วที่มีความมันกินแล้วเข้ากันแบบลงตัวสุดๆไปเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องกดติดตาม SHARP WEE CLUB แล้วนะครับ เพราะเราจะมีเมนูไม่ว่าจะเป็นอาหารเจ อาหารทั่วไปเคล็ดลับดีๆ เมนูทำง่ายๆ มาฝากกันเรื่อยๆ อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญสุดๆ กด See First ด้วยครับ คุณจะได้ไม่พลาดเมนูเด็ดๆ เคล็ดลับดีๆ ก่อนใครไงครับ